เป็นหนึ่งเดียว
กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์
ลุย
ความตายของแกเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
ที่เหลือด้วยนะ
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ฝากที่เหลือด้วยนะ
อัศวิน
อัศวินมังกร ออกครับ
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ลุยเลยนะ
จ้า สำเร็จ
แรดเป่ามันให้กระเด็นเลย
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ฮ่าทะลุไปซะ
จ๋า
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
เฮ้ย บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
ลุยเลยนะ
พายุเอ๋ย จงพัดไป
แรดพ่นไฟพวกมันกิน
บทเพลงแห่งการรักษา
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
รับนี่ไปซะ
จ๋า
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
แรดเป่ามันให้กระเด็นเลย
อย่า
ความตายของแกเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ลุยเลยนะ
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
แรดพ่นไฟพวกมันกิน
ฮ่า จ้ะ
ฮ่าทะลุไปซะ
จงดูพลังของดาบปีศาจ อย่า
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
พายุเอ๋ย จงพัดไป
ลุยเลยนะ
เฮ้ย